ทั้งชีวิตผมก็มีแต่ MadamPam คนเดียวนี่แหละครับที่เป็นเมียเพื่อความสุขของเมียผมลงทุนอะไรได้ก็จะลงทุนครับเมียเนี่ยชอบตัดต้นไม้มากนี่ครับแล้วใช้กรรไกรเนี่ยเมียก็บ่นว่าปวดมือพอปวดมือเสร็จปุ๊บผมก็ต้องมานวดให้กลายเป็นว่าเมียเนี่ยรู้สึกไม่สะดวกสบายอย่างมากในฐานะที่เราเป็นสามีเราก็ต้องเอาอกเอาใจเมียครับผมก็เลยนี่ซื้อของมาเซอร์ไพรส์เมียหมดเงินไปเกือบ ห้าพัน กว่าบาทไม่ได้หวังอะไรมากเลยครับหวังว่าชีวิตนี้เมียจะเลิกด่าผัวสักปีหนึ่ง ไม่ใช่ของน้องของแม่ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งเปิดไปด้วยไม่ถนัดเลย <laughs> นี่คือที่ตัดกิ่งไม้ไฟฟ้าใส่แบตเตอรี่โอ้ยใส่ยากใจเย็นจังอ้าวได้แล้วกดปุ่มเปิด โอ้ได้แล้วนี่ ลองทดสอบกับการตัดกิ่งไม้ดูด้วยกรรไกรแบบเก่านะครับที่ MadamPam ใช้นะครับคือแบบนี้ผมจะลองตัดกิ่งแห้งๆดูนะครับ โอ้ต้องออกแรงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับตัดออกมาแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นกรรไกรไฟฟ้าที่ซื้อมาเซอร์ไพรส์เมียเนี่ยพอตัดปุ๊บ โอ้โหแกลบเดียวครับขาดเลยไม่ต้องออกแรงเลยดีอะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบความคมกันอีกหน่อยนะครับ โอ้โหไม่ต้องออกแรงเลยครับท่านผู้ชมอย่างนี้เมียผมก็ไม่ต้องปวดมืออีกแล้วครับเนี่ย โอ้ซื้อจากโฮมโปรราคา ห้าพัน กว่าบาทก็คุ้มนะเนี่ย <laughs> สนุกดี มันครับมัน เอ้ยคมจริงคมจริงมันยังมีก้านยาวๆแถมมาในกล่องให้ด้วยนะครับ แกะออกมาแกะมือเดียวไม่ถนัดถือกล้องอยู่งั้นก็ <laughs> หวังว่าเมียจะไม่มาดูคลิปนี้นะ โอเคทีนี้ก็ประกอบ หมุนน็อตให้มันแน่นถอดแบตออกโอเคใส่เข้าไปตรงหัว และใส่แบตตรงท้าย ทีนี้เราจะมาเทสแบบไม้ยาวๆบ้างนะครับกดเปิดเครื่อง ลองกดที่ด้ามข้างบนก็ตัด โอ้โหอย่างนี้เดี๋ยวลองตัดต้นไม้ต้นนี้ของแพมทิ้งดีกว่า ล้อเล่นครับเดี๋ยวโดนเมียซ้อม ทีนี้ก็เสียบปลั๊กชาร์จแบตถ้าระเบิดก็ค่อยว่ากัน นี่ครับเสียบนี้ปุ้มโอเคแล้วก็รอชาร์จจนมันเต็มทีนี้ก็รอ MadamPam ตื่นครับตื่นมาแล้วจะถูกใจหรือไม่ถูกใจจะได้รับคำชมหรือว่าถูกด่าที่ใช้เงิน ห้าพัน บาทซื้อสิ่งนี้เดี๋ยวมาดูกันแต่นี่ก็เงินผัวนะเมียไม่มีสิทธิ์ด่า แต่ก็โดนตลอด เมียจ๋า
อะไร
อยู่กับฉันมาสิบแปดปีเนี่ยเคยคาดหวังอะไรจากฉันบ้างไหม
ไม่เคย วันไหนวันไหนกูก็ไม่เคยได้อะไร วันครบรอบวันเกิดอ่ะปีที่แล้วได้โทรศัพท์มาเครื่องนึงที่ผ่านมาเนี่ยกูต้องบังคับบอกว่าคุณวิทย์ไปซื้อดอกไม้ให้กูถือหน่อยกูอยากมีดอกไม้ถือตอนวันรับปริญญากูยังต้องบังคับเลยแล้วตอนนี้กูก็นอยอีกแล้ว
หน่อยเรื่องอะไรจ๊ะ
เนี่ย Best Influencer Performation on Social Media Beauty and Fashion เขามีห้าอันดับแล้วไม่เห็นมีกูเลยกูอยู่อันดับที่เท่าไหร่อ่ะ
อืมเธออาจจะอยู่อันดับหกบังเอิญว่าช่องไฟไม่พอก็เลยใส่ได้แค่ห้า
ไม่เห็นมีกูบ้างเลยอ่ะคืออะไรอ่ะกูอยู่อันดับที่เท่าไหร่อ่ะน้อยอ่ะ
เธออยู่อันดับหนึ่งในใจฉันเสมอและฉันมีรางวัลให้กับอินฟลูเอนเซอร์อันดับหนึ่งในใจผัว MadamPam ด้วย
อะไร
มานี่สิจะเซอร์ไพรส์นี่คือพิธีการมอบรางวัลอินฟลูเอนเซอร์สายแต่งหน้าที่อวดผัวเยอะที่สุดในประเทศไทยได้แก่คุณ แตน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 
เดี๋ยวกูก็ตดใส่หน้าปูด
<laughs> คุณ MadamPam และนี่คือถ้วยรางวัลครับ
ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจ MadamPam มาตลอดนะคะเป็น beauty blogger มาสามปีแล้วอีสัตว์ไม่มีใครรู้จักเลยอีพิมยังไม่รู้จักเลย <laughs> และไม่เคยติดโพลที่ไหนมาก่อนเลยขอบคุณรางวัลของคุณวิทย์นะคะขอบคุณค่ะเฮียต้องการอะไรเนี่ย
<laughs> รู้ไหมว่านี่คืออะไร
ไม่รู้
มันคือกรรไกรตัดกิ่งไฟฟ้าเฮ้ยว่าแล้วเชียวว่าต้องเล่นมุกนี้
อ่ะ
อ่ะไปไปไปเดี๋ยวพาไปในสวนนะจ๊ะ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวก็รู้
อะไรแม่เหรอ
ลูกมันคงเห็นนะอุ๊ยเราข้ามไปฝั่งนั้นไม่ได้คนละภพ
อีดอกทวีภพละหนึ่ง แล้วมันใช้ยังไงอ่ะ
เปิดกดเปิดกดเปิด
สัตว์ด่ากัวตุ๊ดเหรอ
เอ้ยไม่ใช่อ่ะแล้วกดตรงนั้นค้างนั่นโอ้โหเป็นไงไฮเทคไหม
ยังแล้ว อย่างนี้เหรอ
ใช่ไฮเทคไหม
ไหนลองเล็ม
มา <laughs> ขาดนะ
ฮะ <laughs> ลองดู
ลองดูสิว่ามันตัดง่ายไหม
เฮ้ยแต่ต้นไม้กำลังสวยเลยนะ อุ้ย เออใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
เป็นไงชอบไหม
ชอบแต่ซื้อแบบธรรมดาก็ได้ปะ
ห้าพันตังหัวจะบ่นอะไรเรื่องมาก
เอาได้ก็บุญแล้ววันก่อนแม่งเซอร์ไพรส์กูแต่ละอย่างเอาอะไรมาให้กูเครื่องซักผ้า วันนี้เครื่องตัด <laughs> ฉันอยากตัดตรงนั้นน่ะ
ไหน
น่ะ
เนี่ยเหรอ
เออที่มันลุงลังลุงลังนั่นน่ะ
อ๋อได้เลยจ้ะ
ฉันจะตัดได้ปะ ที่กูบอกอะว่ากูจะอยากตัดอะ
อืม
กูอยากได้บันได
อ๋อเอ้าก็ ถ้าเอาบันไดมาแล้วเกิดว่าบันไดมันหักขึ้นมาเนี่ยฮะแล้วเธอหล่นลงมาเนี่ยตัวทะลุต้นไม้เนี่ยฉันจะซื้อต้นไม้ใหม่ยังไง
ฮะ เดี๋ยวกูพาไปซื้อ
<laughs> ไปโรงพยาบาลก่อนจ้ะ
เดี๋ยวแล้วใช้ยังไงอะ
เห็นไหมที่ด้ามจับเออ
อ๋ออย่างเงี้ยนะ
ใช่ เป็นไงสะดวกไหม
สัตว์ไม่เห็นออกเลย แต่มันไม่ออกอ่ะ
สงสัยมันนิ่มเกินมันอาจจะเหมาะกับการตัดกิ่งไม้มากกว่าใบไม้
เหรอถ้างั้นกูตัดตั้งกิ่งเลยอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs>
ข้อเสียเราไม่สามารถตัดเป็นกิ่งเล็กๆได้
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดมันตัดกิ่งไม้เนี่ยมันคมมากเลยนะ
เหรอ <laughs> กูเจอแล้ว
อืมเหมือนทวารยมบาลเลย
กูบอกว่าให้ซื้อบันไดใช่ปะ
ใช่
แล้วมึงดูมึงซื้ออย่างนี้มาห้าพันกว่าบาทเสียดายตังค์ไหมเกินจะเอื้อม
<laughs> เอื้อมไม่ถึง
เฮ้ย หนักอยู่หนักอยู่การรีวิวก็คือหนักอยู่มันสะดวกแต่มันหนัก
หนักสิ อืม
เอาเก้าอี้มาให้หน่อยได้ปะ
ได้ เก้าอี้มันจะรับน้ำหนักไหวไหมเนี่ย
เอามา
<laughs> เอาไป
กูบอกแล้วให้ซื้อบันไดดีกว่า ดูดิจะได้ไหมอยู่ตรงไหนวะ ปวดหลังแล้วนะเนี่ย
<laughs> รีบๆตัดฉันเริ่มปวดคอแล้ว
แล้วคิดว่ากูปวดปะล่ะ
โอ้นางเมียโง่มามามาเดี๋ยวฉันทำเอง
อะไรนะแล้วมึงจะรู้ว่าความลำบากมีอยู่จริง
ผ่านไปแล้วสิบนาที
ไม่เห็นได้เรื่องเลยคุณซื้ออะไรมา
โอ้เสียตังค์ฟรีแล้วไปคืนตังค์ได้ไหมเนี่ย
ดูดิตัดยังไม่ออกเลย
ตัดออกแต่เธอเล็งไม่แม่น
อ่ะกูเล็งแต่ใบอ่ะสมมติอย่างนี้ อ่ะ เนี่ย ยังไม่ออกเลย
มันไม่เหมาะการตัดใบมันเป็นกรรไกรตัดกิ่งไม่ใช่กรรไกรตัดใบไม้
อ่ะกูจะโดนข้างบ้านฟ้องร้องไหมเนี่ย
โดน
มาตัดดิมึงบอกว่าง่ายนักใช่ไหมมึงตัดให้ได้ มึงตัดให้ได้แน่จริงมึงตัดให้ได้เอาเลยตัดให้ได้เออเออไม่หนักไม่หนักไม่หนักโอเคดีดีไม่หนักเลย <laughs> โอเคเลย อ่ะเป็นไงละมึง
ไปยืมบันไดข้างบ้านมา
เท่าไหร่นะห้าพัน
ห้าพัน
อ่า
แต่อย่างนั้นมันก็ตัดกิ่งได้ไงง่ายไง
ตัดกิ่งได้กูมีของกูอยู่แล้วดีๆไม่ตัด
ตั้งห้าพันเชียวนะ
เตือกแน่จริงมึงตัดให้ได้
ไปยืมบันไดเพื่อนบ้านมาไป
<laughs> รีบต่อรีบซื้อรีบใช้เร็วๆก่อนที่มันจะขึ้นสนิมแล้วกูไม่ได้ใช้เร็วๆ
ไม่จ่ายตังค์แล้วยังบ่นอีก
มนุษย์เมียมีสิทธิ์หมดทุกอย่าง ต่อไปสิถูกทุกข้อกูอะถูกทุกข้อเร็วๆเออแล้วฟาดมาที่หน้ากูเลย
เสร็จแล้วอ้าว
<laughs> ตรงนี้คือส่วนที่แม่บ้านตัดไม่ถึงแน่จริงมึงตัดให้ได้ดิ
ไม่ติดปะ อ้าวลืมเปิดเครื่อง
อ่ะสมน้ำหน้า
เห็นไหม
มีปัญญาแค่นั้นเหรอมึงตัดอีกสิหลายๆกิ่งเนี่ยตัดให้หมดเลยเนี่ย อ่าเดี๋ยวมันลามเข้าบ้านชาวบ้านเขาเกะกะ อ่าตัด
เห็นไหมมันมันตัดใบไม้ไม่ดีแต่มันตัดกิ่งไม้ยอดเยี่ยมเข้าใจไหมซาร่า
อ่า ซาร่าเหรอซาร่าแน่ ตัดให้หมดฉันต้องการเห็นพื้นที่สีขาวมากกว่านี้ ได้ยินไหมถ้าไม่เหนื่อยตัดไป
ได้ยิน
อีดอกเมื่อยชิบหายอ่ะ นู่นนู่นนู่นมุมนู้นอ่ะมุมนู้นอ่ะ จะแกงกูเหรอแกงกลับแล้วล่ะ
เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วเหรอ
อืมเนี่ยแหละอยากเป็นคนใฝ่สูงตัดที่สูงๆก็ต้องอดทน
รู้อย่างนี้กูหาผัวเตี้ยๆก็ดี จะได้ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่สูงเนี่ยจริงๆที่มันละๆออกมาเนี่ยทำไมคุณไม่ตัดล่ะ
<laughs>
อีดอกเล็งทีเดียวไม่ใช่ว่าจะตัดได้นะ
ก็เลือกตัดต้นเตี้ยๆดีไปตัดส่วนกลางหมู่บ้านทำไมเนี่ยตัดต้นของตัวเองดีเนี่ย
กูตัดจนไม่เหลืออะไรจะตัดแล้ว
<laughs> สรุปอันนี้เนี่ยผัวซื้อมาเป็นยังไงบ้างจ๊ะให้กี่ดาวห้าดาว
สามดาวก็ยังไม่ได้เลยมึงอย่าหวังเลย หนักชิบหายจบจริงๆแต่ไม่จบเพราะใครเพราะมึง
<laughs> ฉันถ่ายเธอจากมุมไกลๆแล้วเหมือนอะไรรู้ไหม
เหมือนอะไร
เหมือนพวกลักลอบตัดผลไม้เถื่อน
อุ้ย feel แบบว่าขโมยของเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
จันไรมาก ดูดิขนาดเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัดกี่รอบก็ไม่ออกเนี่ยเลื้อนหมดแล้วเนี่ย ซื้อมาได้ไงเนี่ยเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆเสียดายตังค์ห้าพันแล้วก็ไม่ต้องหาทำอะไรอีกนะ
เออฉันยังมีเครื่องซักผ้ารอเธออยู่เครื่องอบผ้า
เหรอเอาตรงๆนะคะคุณดูขาถ้าเป็นก้านเล็กๆก็ไม่ได้อะไรเลยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเหี่ยวอย่างเงี้ยให้ตัดเนี่ยตัดก็ไม่ออกเนี่ยต้องกระชาก
อ๋อ
เนี่ยถ้าใครเนี่ยจะซื้อไปตัดทำผัวเนี่ยยังไงก็ไม่รอด
เออขาดสิ นี่นี่นี่เราไปตัดกิ่งใหญ่ดูไหม
ยังไม่จบอีก
นั่นไงกิ่งตรงนั้นน่ะมีแห้งอันนึงอะไปตัดสิไป
เนี่ยมันไม่ออกจริงๆ
โอ้ตาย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 ห้าพันกว่าบาทปลิวหายไปในอากาศ
เนี่ยเขาบอกให้ตัดออกอย่างเงี้ย เสียดายตังค์นะ
อืม
โฮมโปรทุกอย่างเลือกซื้อได้ที่โฮมโปรแต่โฮมโปรไม่ใช่ทุกอย่างที่ซื้อออกมาและใช้ได้จริง
<laughs> เราอาจจะใช้ผิดประเภท
ผิดประเภทตั้งแต่ผิดเพศตามกูแล้วเนี่ย ดูนี่นะ
อืม ก็ออกนี่
เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะออกชึบนะ เนี่ย
อือหือ
ต้นไม้ช้ำเปล่า
ฉันต้องขายต่อแล้วล่ะ
รีวิวได้ซะเหี้ยขนาดนี้ใครจะมาซื้อเนี่ยเหี่ยวๆอย่างเงี้ย เหมาะกับไม้ชิ้นใหญ่
อืม
ไม่เหมาะกับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างกู
<laughs>
เขาบอกเหี่ยวๆเนี่ยให้ตัดออก
แล้วอย่างนี้ช่วยได้ไหมสบายไหม
เอาตรงๆนะถือกรรไกรปกติอะยังไม่หนักเท่านี้เลย
<laughs>
เสียแรงพลังโดยใช่เหตุ
ห้าพันเลย
เนี่ยดูดิยังไม่ออกเลย เนี่ย น่ะ
อืม
สัตว์โฆษณาตะคมใช่
ห้าพัน
พระเจ้าจอร์จมันมาก
<laughs> สุดท้ายนางเมียผมต้องไปยืมบันไดของพี่ช่างที่มาทำงานในหมู่บ้านนี้
คราวหลังอะมึงอะอย่าหาทำอีกนะ แค่นี้พอแล้ว
<laughs>
กูตัดของกูอย่างนี้ happy กว่าเยอะ ได้ดั่งใจ เส้นทางสู่ดวงดาว ดาวอะไรคะอ๋อปรโลก
โอ้โหท่าปีนมันมันดูทุลักทุเล
พ่อฉันชื่อโกเฮงให้กูปีนไปติดบันไดเหล็กม้วนตลอดอะ
อย่าตดล่ะ
ดูนะคะ เอาไม่ออก มีพลาแก้วนามาต้องเข้าแล้วหนึ่ง
ให้ช่วยไหม
ไม่ต้องกลัวอยู่กลัวอยู่
เอาสู้สู้ <laughs> เธอทรงพลังยิ่งนักหักต้นไม้ด้วยมือเปล่าได้ โอ้โหฉันไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนแข็งแรงและแกร่งเท่าเธอมาก่อนเลย
ใช่สิก็เธอมีเมียอยู่คนเดียวนี่
<laughs> โอ้โหฉีกต้นไม้ด้วยมือเปล่า
ถ้าผัวทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องทำเอง
<laughs> ใช้ฟันแทะเลยสิ
ฟันหน้ากูยังต้องใช้รีวิวสินค้าอยู่แป๊บหนึ่ง
โอ้เก่งมาก
อีดอกเกือบขาดอากาศหายใจ เลื่อนมาตรงนี้หน่อย อีกนิดเดียว
ปีนดิไต่กำแพงเหมือนสไปเดอร์แมนไง
นี่เมียมึงนะ
<laughs>